แกได้ตื่นขึ้นมาแล้ว ก็ความลึกของระบบนิเวศภูเขาไฟ ที่กำลังจะเข้ามาสิ่งมีชีวิตที่มีความ โกรธความเกรี้ยว ที่ ไม่สามารถควบคุมได้ ได้ข่าวว่ามันตัดไม้เก่งซะด้วยนะ อะไรไหวๆอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ฮึ ฮึ ฮึฮึฮึต้นไม้ต้นไม้กระเด้า กันลมไม่ใช่อะไรวะน่ะส่องไฟสิ เฮ้ยบรู นั่นมันอะไรไม่รู้ดำปิ๊ดปี เอะโอ้โอ้ มันไม่กลัวแสงเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาลองใช้อสุรกายตัวใหม่กันนะครับผมในการตัดไม้แต่ก่อนอื่นเราจะไป เอาอาชีพที่แบบว่าเอาชีวิตรอดได้ง่ายที่สุดนะฮะ คือหาของกินตามทางง่าย <laughs> มาดูกันว่าเราใช้สิ่งมีชีวิตตัวนี้ตัดไม้ได้จริงหรือเปล่า ไปดู แต่ก่อนที่เราจะถึงช่วงเวลานั้นเราก็ต้องหาของกินประทังชีวิตไปวันๆก่อนนะครับท่านผู้ชมนั่นคือการตกปลาไปวันๆอ้าวไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอใช่เราจะไม่ทำการตัดไม้แม้แต่ต้นเดียวเราจะใช้สัตว์ร้ายในการตัดต้นไม้แทนเป็นไงไม่เสียแรง <laughs> มาแล้วมาแล้ว cutscene มาแล้วครับนั่นนอนเฮ้ยโคตรเท่หน้าตามันดูร้ายมากนะ ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> มันดูมึนๆยังไงไม่รู้กระทิงได้ตื่นขึ้นมาแล้วว้ายน่ากลัวจังเลยไหนมันอยู่แถวไหนเนี่ย เดี๋ยวไปตามหากระทิงกันดีกว่าครับผมว่ามันจะมีความน่ากลัวขนาดไหนแต่ก่อนอื่นเราก็ หาอะไรรองท้องกันก่อน แป๊บๆนะน้อง โอ้แซบหลีไปครับไปกันต่อครับ แต่ที่เราจะได้เจอน้องกระทิงนั้นคือต้องอยู่ในความมืดมิด แบบนี้น้องจะโผล่มาตอนไหนเราไปดู นี่ตัดไม้ล่อเลย มาไหมเฮ้ย ยังไม่มานะครับ
ได้พี่บอกไม่ตัดไม้
พี่ไม่ได้ตัดพี่แค่ตอกไม้ ไม่มาจริงเหรอ น้องจ๋าน้องทิง ไม่มาเหรอ เฮ้ยจะสว่างแล้วน้องมาหรือเปล่าเราต้องเดินแบบว่าร่อๆเข้าไปที่มันมืดๆแบบนี้ แล้วก็ ไม่มีตัวอะไรมาเลย เงียบกริบ มาไหม มาหน่อยเหอะ <laughs> มาได้เหอะทฤษฎีนี้มันจะได้ถั่วต้มสุดๆในการที่จะใช้น้องตัดต้นไม้ ไม่มาครับทุกคนคืนนี้อาจจะเฟลไว้คืนหน้าแล้วกันเนาะ อะไรวะเนี่ยปลูกต้นไม้ไว้ก่อนนะครับ สวยๆ
5 minutes later.
และอีกค่ำคืนที่เรากำลังตามหาน้องด้วยการเดินรอบเป้าไปเรื่อยๆแบบนี้จนกว่าน้องจะเกิดขึ้นมาตุ๋ยเราในยามค่ำคืน มาไหม น้องจ๋า ไม่คิดจะมาแต่ตกปลาล่อเลยนะกันรอบนี้มุงไม้ไม่ตัดครับเราจะให้น้องตัดแทน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่แหละที่เราต้องการมาเลยน้องต้นนี้วิ่งมาเล็งเป้าเพิ่มโอ้โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อีกเป้าหนึ่งเช็ดแสงไม่กลัวเลยเหรอน้องเกินไปหรือเปล่านั่นแหละโคนต้นพอดีต้อมโอ้โห โอ้ทำดีมากน้องแบบนี้สิไม่เสียข้าวสุกเลย มาละพุ่งอีกดอกอ้าวไม่ทันครับเช้าพอดี แพ้แสงแดดเหมือนมูซันเป๊ะ <laughs> น้องไม่สามารถแพ้น้องไม่สามารถอยู่ท่ามกลางดวงอาทิตย์ได้นะครับ ก็หายไปอยู่ดี ไม่งั้นเนี่ยหายทั้งป่าไปแล้ว <laughs> ไม่โหดเกินเราก็ทำการกุยไม้แบบนี้ไปเรื่อยๆสวัสดีหิวนะอะไรวะเนี่ย โอ้ยหิวก็หาของกินสิครับรออะไร สตูแซ่บๆอีหลี very good โอเคตอนนี้เราเข้าใจหลักการแล้วนะครับก็คือเราทำการปลูกต้นไม้ไว้แบบนี้แล้วก็ให้น้องมาตุ๋ยแบบราบเป็นหน้ากองแน่นอนเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นจริงกันนะครับว่า99วัน เราจะได้วันโคตรไวขนาดไหน เราไปลุยกันนะครับ <laughs> ลองเดาได้เลยนะคะด้านล่างคอมเมนต์นี้ว่า ภายใน99วันเราจะผ่านภายในกี่นาทีครับแบบ ใช้กระทิงตัดต้นไม้สรุปกระทิงหรือกวางว่าจริงส่วนอาชีพที่เราจะทำการไปเริ่มเล่นใหม่นั่นก็คือไซบอร์กปีศาจนั่นเองนะครับท่านผู้ชม บอกคำเดียวว่า เราสามารถช่วยเด็กได้แบบรวดเร็วได้ว่องไวสุดๆทำให้เรานั้นดำเนินการแผนได้แบบรวดเร็วไปลุยกันเลยลองเดากันได้นะครับว่าจะจบภายในกี่นาทีถ้าเราถูกเนี่ยก็รับไปเลย100ไลค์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  ตุไลค์ได้1ครั้งจะไปได้100ไลค์ได้ยังไง <laughs> ส่วนขั้นตอนเล็กๆเราก็แค่ไปโกยไฟมาแบบนี้เพื่อขยายกองไฟแบบเบิ่มๆสุดๆและก็รอกวางตัวร้ายมันเกิดนะครับ สรุปแล้วตัวเรียกกวางนั่นแหละโอเค โฮ้ ลีเชียดกล่องแดงในวันที่3มันจะเป็นอะไรที่แจ่มแมวสุดๆแต่ของที่ได้นั้นมันก็ ไอ้ยา เกาะหนามผมไม่ได้ใช้อะดิ โหยไม่เป็นไรครับแล้วก็โกยของไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> และหลังจากนั้นเราก็ทำการไปช่วยเด็กน้อยกันต่อแบบช่วยแบบสุดใจขณะที่วันที่3นะครับผมก็รีบช่วยเลยนะฮะเพื่อการบูตวันได้แบบไวที่สุดและก็รอน้องมาตัดต้นไม้ให้เท่านั้นเองอะไรวะเนี่ยและใช่แล้วครับและขวานของผมนั้นจะไม่อัปเกรดเลย แหลมสุดๆโอ้โห อันดับที่5แล้วเว้ยเอาดิตอนนี้นะครับเด็กน้อยก็ได้เริ่มมารวมตัวกัน สุดๆเลยครับนานๆเอาจริงผมลืมอัดในช่วงต้นว่ะ <laughs> ผมขอโทษนะครับ ผมนี่ใช้กวางแบบไล่สุดๆเลยนะแต่ว่า ให้ตายเลยลืมอัดอะน้องๆแต่มาอัดตอนที่แบบว่าอัพไฟ6ไปแล้วโอ้โห โคตรตึงสละอึ้งตึงสุดๆเดี๋ยววางไว้นะครับการโดนฟ้าผ่าตุยเย่นะฮะและนี่คือการตัดต้นไม้ที่ผมแทบจะไม่ได้ตัดเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหลายคนอาจจะไม่เชื่อเถอะครับว่าผมนั้น ยังมีขวานเก่าอยู่เลยใช่ผมไม่ได้อัพขวานเลยครับผมใช้ขวานกิกกี้อยู่เลยนะฮะในตอนนี้ใช่แล้วครับเราจะไม่อัพขวานไม่ใช้ขวานไม่อะไรเลยเกี่ยวกับขวานเพราะว่า เราจะใช้น้องในการถางป่าแทนเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชม แม่งก็ตึง วู้คนสุดท้ายแล้วเว้ย เสียเดียวสักเดียวโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกไม่เกี่ยวแกมาจากไหนเนี่ยอย่านะเฮ้ยเอ้า นี่เอาไปหนึ่งนัดโอ้ช่วยใช่มันจะลากลงไปหาฉันหาหมีอย่างนั้นแหละฉันไม่ต้องการอ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวเคลียร์ก่อน นี่เหลือตรงนู้นอีก ตรงนู้นอีกนี่ยิงเข้าง่ามไข่พอดีและก็รีบเคลียร์แบบรวดเร็วครับตอนนี้เหลืออีก1นาที50วิที่มันกำลังจะมืดมิดแต่ไม่เป็นไรเราเคลียร์ไวอยู่นะฮะเราคือไซบอร์กปีศาจพร่มแปะ แปะ แปะสลับกันไหมสลับกันแบบว่า ยิงไปหยอดๆแล้วก็สลับปืนครับ ปุ๊บแล้วก็พรึมกระจาย damage สลับปืนยิงหยอดกระจาย damage สลับปืนไอ้งง <laughs> ทำไมกูไม่เรียงเลขดีๆวะพรึมสลับปืนกระจาย damage เพี้ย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  เพี้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดินี่ครับไอ้นี่แรงสุดกูว่า <laughs> สลับปืนกระจาย damage ค่อยว่ากันเอาดิทีละเม็ดดูว่าตายไวกว่า เออเรียบร้อย แล้วก็ RIP เดี๋ยวเคลียร์ก่อนลองเดากันดูครับ ใน99วันจบภายในกี่นาทีครับอันนี้เร่ง speed เกิน100สุดๆเลยนะเนี่ยเฮ้ย สุดๆต้นไม้ยังไม่ตัดเองคิดดู <laughs> ใช้แรงงานสัตว์ เฮ้ยเฮ้ย กล่องแดงแล้วเหรอ อะไรกันเนี่ยโอ้ยเกมนี้มันอวยชั้นสุดๆโอ้โห มาแล้วลูกซองกลยุทธ์แนววิถีนะมา ในคืนที่ฉันได้เฉิดฉายได้มาถึงแล้วนี่เลยครับขวานของผมครับ <laughs> เดี๋ยวคนไม่เชื่อครับใช่เราไม่ได้อัพขวานเลย เราใช้น้องตัดต้นไม้จริงๆ เด้อมาแล้วมาแล้วแรงงานเราวิ่งมาเลยน้องวิ่งมาเลยเนี่ยง้างแหละ ท่ามเขาให้ หมดป่าบอกเลยหมดป่าแน่นอนนี่เดี๋ยวเราจะหลอย3ต้นไปเลยครับ เลยค่อยพรึบเชี่ยโจรต้นเดียวน้องเล็งให้มันดีๆหน่อยดีน้องโอ้โห นี่หันมาก่อนหันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปไหน กลับมาก่อน อะไรอะน้องโอ้โหเดินหนีเฉยเลย ไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวไปตามน้องก่อนนะน้องเร็วน้องวิววิว วิววิทมันไปไหนแล้วอ่ะ น้องกลับมาก่อนน้องอีกอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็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 วนี่กิ่งนี่กิ่งนี่เร็ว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 13วิ13วิ พึ่มเลยสามต้นพึ่ม เดินติดอีก เร็วเร็วขึ้นมาชาร์จเลย6วิ5 4 3เราต้องการต้นนั้นโอ้เฮ้ยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ดูครับน้อง เกลี้ยงเลยครับโอ้ยมีแต่เศษไม้เกลื่อนไปหมด เป็นไงโคตรแจ่ม แจ่มจะจัดแล้วก็แค่ปลูกเรียงไว้ครับแน่ปลูกคืนแล้วก็เก็บเก็บเก็บ <laughs> ให้โคตรไวเลย <laughs>
อุปกรณ์ช็อปมีบริการ map 99 คืนแล้ว ตอนนี้บริการขายไอดีไก่เพชรสุดเทพ บริการรับฟาร์มทุกคลาสในเกม แบบสุดถูก Assassin Class Cyborg Class หรือว่าจะเป็นคลาสใหม่ๆ หรือจะเป็นเพชรในเกม ก็มีให้หมดแล้ว บิวประกอบ
แอป AFK สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง PC และมือถือ ไม่เปลืองค่าเน็ต ไม่เปลืองค่าไฟ ไม่เปลืองความจำเครื่อง ตั้ง AFK ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลย เล่นเกมอื่น และกลับมาดูฟาร์ม ก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม AFK ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษ และก็เก็บเก็บเก็บโอ้โห โอ้โห ต้นไม้มันเยอะครับน้อง โอ้ย สบายแล้วไม่ต้องออกแรงเลย ขวานยังไม่อัพอ่ะคิดดู แต่ของนี่เต็มไปหมดเลยครับ คิดว่าจบ <laughs> 99นี่กี่นาทีนะครับน้อง และตรงนี้ครับ อยากจะโดนแบบพรึมหายหมดเหมือนกันนะ แจ่มนะกลางคืนมาแล้วครับ โอ้โห จังหวะนี้นะครับ เราจะได้ใช้น้องแบบ สตริงสุดนะครับท่านผู้ชม จะคราฟอะไรดีวะเนี่ย ในวันที่ 91 เอ้ย เอ้ยจะวันจะไวไปไหมเนี่ย ตอนนี้ผมได้ใช้ขวานเก่าเหมือนเดิมไหมครับท่านผู้ชม ดูดิผมไม่ได้เปลี่ยนของอะไรนะเว้ย เดี๋ยวหลายคนบอกว่าพี่ไม่เกรียนว่ะ ใช่ผมยังแบบ ผมจะใช้ ขวานหนึ่งอะ <laughs> แต่คิดดูว่าผมได้ไม้ไวขนาดนี้ดูดิ ของผมเนี่ยพร้อมอะพร้อมอยู่อะทุกคน คือพร้อมอยู่ได้แบบเป็นแสนวันอะ อะไรอะอะไรมันจะพร้อมขนาดนี้ และผ่านคืนนี้ไป ผมจะจบ 99 วัน ในแบบรวดเร็วแค่ไหน เดี๋ยวดูนาฬิกานะครับ ว่า จะประมาณกี่นาทีนะครับ ใครจะเดาถูกบ้างก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เฮ้ย จบคลิปไวไปปะเอาจริงผมลืมอัดช่วงกลาง <laughs> ก็เลยจบไว อย่างนั้นน่าจะประมาณ 20 นาทีนะครับ ดูดิเลย โอ้โห จบไปแล้ว จบไปแล้วครับ เฮ้ย ให้ตายเถอะ ไม่ใช่กูตัดต้นไม้ แบบนี้ขอไปดีกว่า <laughs> เดี๋ยว ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ตัวนี้นี่ที่ตัดต้นไม้อะ เมื่อกี้กี่นาทีลืมดู ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว มันใช่พี่หนูตัดต้นไม้ พี่กันนะ <laughs> เย้โคตรไว ไวจะจัดผมอยากจะทำเป็นกำแพงโคตรหนานะ แล้วให้น้องพุ่งพุ่มมันน่าจะแบบว่าน่าจะมันเด นะครับ ผมอาจจะเล่นต่อหรือว่าผมจะขี้เกียจเล่น เฮ้ย ให้ตายเถอะ มันง่ายเกินนะครับน้อง และเราก็ผ่าน 99 วันได้แบบง่ายดาย โดยที่ผมนั้น ยังใช้ขวานเก่าๆอยู่เลยครับทุกคน อะไรครับเนี่ย เกินไปอะเปล่า <laughs> ไปต่อไม่รอแล้วนะ จะเล่นต่อหรือพอแค่นี้ดีเอาจริงเหนื่อยแล้วนะครับ พอแล้วแหละนะทุกคน